ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศ
โอ้ย
ทำงาน ทำงาน แล้วก็ทำงาน อยากไปเที่ยวใช่ไหม Hi-Kool ชวนคุณมาร่วมประกวดภาพถ่ายสุดคูลกับแคมเปญ Cool Experience ชิงทริปล่องเรือสำราญบรรยากาศสุดพิเศษไปกับ Costa Fortuna พักผ่อนสุดฟิน โดยห้องพักส่วนตัวขนาดใหญ่สุดพิเศษ เต็มอิ่มไปกับอาหารชั้นเลิศ และการแสดงดนตรีสด เพลิดเพลินตลอดการเดินทาง พร้อมกับถ่ายรูปสุดคูลอวดเพื่อนได้แบบไม่รู้จบ พร้อมชมความงามแห่งท้องทะเลบนเกาะฟูกัวกและสีหนุวิล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า สี่แสน บาท
แล้วถ่ายภาพสุดคูลมันเป็นไงอะ
ง่ายๆ เพียงแค่คุณถ่ายภาพสุดคูลกับรถคู่ใจ จะเป็นนอกรถ หรือในรถก็ได้ พร้อมส่งเรื่องราวความประทับใจของคุณมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮคูฟิล์ม ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
Hi-Kool Cool Experience.